สวัสดีเพื่อนรัก เรารักคุณมาก คุณทุกคนต้องการมีส่วนทำให้โลกนี้ คุณแต่ละคนต้องการรู้สึกว่า คุณมีเป้าหมาย เหตุผลในการเป็น เรารู้ว่าในทุกช่วงเวลา คุณมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีจุดประสงค์ มีค่า และมีผลกระทบเกินคำบรรยาย ความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าใจ สมมติว่าทุกคนบนโลกกำลังร้องเพลง หรือเล่นเครื่องดนตรี ที่พวกเขาเลือก ทำนองเพลงของคุณจะสะท้อนถึงอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของพวกเขา ในขณะนั้นพวกคุณบางคนจะเล่นซิมโฟนีแห่งสันติภาพ ผิวปากเป็นเพลงที่ไพเราะ หรือทำนองที่สงบ บางคนอาจเล่นดนตรีจังหวะสนุกสนุกที่ทำให้อยากเต้นรำ บางคนอาจเล่นจังหวะที่ผ่อนคลาย สร้างแรงบันดาลใจ คุณบางคนคงจะเล่นจังหวะที่ไม่ลงรอยกัน อย่างโกรธจัด และท่วงทำนองที่ส่งเสียงดัง และทำให้ไม่สงบ บางคนจะเล่นท่วงทำนองที่น่าเศร้า ลองนึกภาพว่าเสียงอันไพเราะของท่วงทำนองมากมาย เพลงมากมาย ถูกบรรเลงโดยหัวใจมนุษย์มากมาย คุณจะร้องเพลงประเภทใด คุณจะฮัมเพลงประเภทใด ลองนึกภาพว่าความเข้มข้นของอารมณ์ของคุณ เป็นตัวกำหนดระดับเสียงของแต่ละเพลง ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ เพลงที่มีความสุขของคุณก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณสงบมากเท่าไหร่ ท่วงทำนองที่ผ่อนคลายของคุณ ก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผลกระทบมากขึ้นเท่านั้น ท่วงทำนองที่ไม่ลงรอยกันของคุณ คุณสามารถจินตนาการได้หรือไม่ มันจะเป็นดินแดนที่คุณเคยได้ยินมาก่อน จำไว้ว่าดนตรีนั้นมาจากการเสนอทางอารมณ์ พลังงานไม่ใช่คำพูดของคุณ ดังนั้นบรรดาผู้ที่สวดภาวนาเพื่อความสงบ ในขณะที่นั่งอยู่ในความกลัว ก็ยังคงเปล่งท่วงทำนองที่น่ากลัว พวกคุณต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ในขณะที่ความโกรธยังคงเปล่งท่วงทำนองที่ไม่ลงรอยกัน บรรดาผู้ที่ทำงานด้วยความรัก ความสงบ ความเห็นอกเห็นใจ หรือความปิติยินดี ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเต็มไปด้วยความงดงาม และความปลองดองเพียงใด คำอธิษฐานของคุณจะไม่มีผลกับท่วงทำนอง อารมณ์ ถ้อยคำ ดังนั้น สมมติว่าคุณสวดอ้อนวอนด้วยความรังเกียจต่อสิ่งที่คุณเห็นในโลก ความขยะแขยงของคุณกำลังส่งเสียงท่วงทำนองแทนที่จะเป็นเช่นนั้น สมมติว่าคุณรู้สึกขยะแขยงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจู่ๆคุณก็มุ่งความสนใจไปที่โลกที่สงบสุข และจะเป็นอย่างไร เมื่อได้เห็นผู้คนโอบกอด ช่วยเหลือ และทำงานด้วยความรัก พี่น้องที่รัก การเปรียบเทียบนี้ ชี้ไปที่ความจริงที่สั่นสะเทือนบนโลกของคุณ เพราะคุณแต่ละคนกำลังเปล่งเสียงซิมโฟนีที่เงียบงัน ขณะที่โลกโกรธ พลังงานที่ไม่ลงรอยกันก็ประทุขึ้น ขณะที่โลกสวดมนต์เพื่อสันติภาพและสัมผัสกับหัวใจของพวกเขา คลื่นพลังงานที่สวยงาม ซึ่งเป็นเสียงเพลงที่หูของเรา เริ่มปลอบประโลมและทำให้หัวใจของมนุษย์สั่นสะเทือน ท่วงทำนองของคุณมีค่า การปล่อยการสั่นสะเทือนของคุณมีค่า คุณอาจเป็นหัวใจแห่งความรักที่ส่งเสียงบันทึกความรัก เพื่อช่วยให้ซิมโฟนีแห่งสันติภาพอยู่เหนือดินแดนสงคราม คำอธิษฐานเพื่อสันติภาพของคุณ เมื่อมาจากความรักในความสงบ เป็นเสมือนเครื่องดนตรีที่สวยงาม ที่เล่นในซิมโฟนีที่สวยงาม เราบนสวรรค์ มักบรรเลงท่วงทำนองแห่งสันติภาพ ความรัก ความหวัง แรงบันดาลใจ ความสุข ในขณะที่คุณปรับตัวเข้ากับการสั่นเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยการสั่นเหล่านี้ และส่งเสียงบันทึกเหล่านี้ คุณก็จะเริ่มยกโลกขึ้นสู่พื้นที่ บันทึกย่อยของคุณเป็นส่วนหนึ่งของเรา ซึ่งคุณสามารถสัมผัสถึงเรา รับรู้ถึงเรา และทำงานร่วมกับเรา เป็นตัวแทนแห่งสันติภาพบนโลกของคุณ ที่รัก อย่าโต้ตอบกับสิ่งที่คุณเห็นในข่าว นอกเสียจากให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่า คุณจะส่งเสียงของความรัก เพลงแห่งสันติภาพ ทำนองแห่งความหวัง เข้าร่วมกับเรา และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็น คุณกำลังสร้างความแตกต่าง คุณกำลังเปลี่ยนกระแสน้ำ คุณกำลังป้องกันช่วงเวลาที่เลวร้าย บนโลกของคุณ ร้องเพลงกล่อมเด็กแบบเงียบๆของคุณ อย่างสงบสุข ให้กับผู้ที่หัวใจเจ็บปวดมาก จนสร้างความเจ็บปวดอย่างน่าสยดสยอง ปลดปล่อยโน้ตแห่งความสงบ อันแสนผ่อนคลายของคุณออกมา เพื่อให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะรู้ว่าพวกเขาสมควรได้รับความรัก และความรักนั้นก็อยู่ที่นั่นสำหรับพวกเขา ร้องเพลง ถ้าไม่ใช่ด้วยเสียงของคุณที่รัก ด้วยหัวใจของคุณ และร้องเพลงที่คุณอยากได้ยิน รัก และมีส่วนร่วม เพราะท่วงทำนองเงียบๆเหล่านี้เป็นจริงมาก พวกเรารักคุณ คุณกำลังเข้าสู่ความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับความเป็นจริง และสถานที่สำคัญของคุณภายในนั้น คุณกำลังเข้าสู่โลกที่คุณเป็นแสงสว่าง ความหวัง แรงบันดาลใจ และเทวดาบนดินของคุณ คุณมีจุดมุ่งหมายที่รัก คือการเปล่งท่วงทำนองแห่งความรัก สิ่งที่คุณทำคือ เพื่อความเพลิดเพลินของคุณเอง ความสามัคคี และการหลั่งไหลออกมา ด้วยความรักนี้ เป็นจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของคุณเอง พระเจ้าอวยพร